สื่อประกอบการเรียนการสอน ชุด รำแม่บทเล็ก เสนออาจารย์กาญจนา วงษ์ม่าน จัดทำโดย นางสาวพัชริยา ทองบ่อ นักศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีปีที่สอง วิทยาลัยนาฏศิลปจันทบุรี รำแม่บทเล็ก หรืออีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า แม่บทนางนารายณ์ มีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา ปรากฏอยู่ในระบำเบิกโรง ชุด นารายณ์ปราบนนทุกข์ และมีการสืบทอดต่อกันมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ดังปรากฏในกลอน บทละคร ความพิสดารเรื่องรามเกียรติ์ พระราชนิพนธ์รัชกาลที่หนึ่ง จนถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทเบิกโรงละครหลวงไว้เป็นตำนาน เครื่องแต่งกาย ผู้แสดงแต่งกายยืนเครื่อง พระสวมเสื้อแขนยาว ศิราภรณ์ชฎายอดไชย นางศิราภรณ์รัดเก้ายอด หรือสวมมงกุฎกษัตริย์ ลักษณะของท่ารำที่เรียกว่าแม่ท่า
ท่าเทพพนม ท่าปฐม ท่าพรหมสี่หน้า ท่าสอดสร้อยมาลา ท่าเฉิดฉิน ท่ากวางเดินดง ท่าหงส์บิน ท่ากินนรินทร์ ท่าเลียบถ้ำ ท่าอำไพ ท่าอีช้า ท่านางนอน ท่าภมรเคล้า ท่าแขกเต้า ท่าผาลา ท่าเพียงไหล่ ท่าเมขลา ท่าโยนแก้วแววไว ท่ามยุเรศ ท่าฟ้อนใน ท่าอัมพร ท่ายอดตองต้องลม ท่าพรหมนิมิต ท่าอีกทั้งพิสมัย ท่าเรียงหมอน ท่าย้ายท่า ท่ามัจฉา ท่าชมสาคร ท่าพระสี่กร
การสาธิตกระบวนท่ารำ ชุด รำแม่บทเล็ก โดย ดิฉัน นางสาวพัชริยา ทองบ่อ ดิฉันนางสาวพัชริยาทองบ่อ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมสื่อประกอบการเรียนการสอนนี้ ดิฉันหวังว่าทุกท่านคงได้รับประโยชน์จากการรับชมเพื่อเป็นสื่อในการเรียนการสอนต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ
ยามเมื่อลมพัดหวน ลม ก็ อวน แต่ กลิ่น มน ทา ทอง